ครั้งที่แล้วนะครับผมก็ได้พาพี่น้องทุกคนนะครับไปเก็บเห็ดมันปูนะครับผมไปพ้อหม่องเดียวนะครับกะต้องกลับบ้านเนาะครับเพราะว่าผมคิดว่าผมพ้อแล้วนะครับผม มื้อนี้ผมก็เลยสิพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งอีกรอบเนาะครับผมอยู่ป่าเก่านี่แหละครับแต่ว่าเฮาสิได้หมานคืองวดก่อนบ่นะครับผมเดี๋ยวเฮาต้องมาเบิ่งกันครับผมเดี๋ยวตามผมไปเก็บเห็ดเลยครับ ปรากฏว่ามาเทื่อนี้เนาะครับผม เห็ดมันแห้งครับผมเกือบจะแห้งกรอบเลยครับ เพราะว่าฝนบ่ตกมาหลายมื้อเนาะครับผม เดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ่งข้างในอีกเนาะครับว่าสิพ้ออีกบ่เนาะ โอ้ยเบิ่งครับทุกคนครับผม มันแห้งไหม ว่าไงครับ แห้งไปเลย บ่ต้องตากให้ยากครับ อืมบ่มีไผมาเก็บเลยครับนี่ เห็นไหมบ่มีไผมาเห็นเลย แห้งเบิด โอ้เป็นแห้งๆเลยครับผม อืมเสียดาย ถ้าเก็บเอาแต่งวดก่อนน่ะ ก็สิบ่แห้งปานนี้ครับ โอ้ยพู้นน่ะขาตัวนี้ มาเบิ่งในพี่ครับพี่น้อง โอ้ยพุ่นดอกนี้แฮ่งดอกงาม ครับ อืมพี่ อ๋อหม้องนี้มันชื้นๆอยู่ครับผม อืมพี่นะ ป๊าด หม้องอื่นเขาเจ้าคือซุ่มดีแท้อยู่นี่คือแห้งแท้ครับโอ้ยเบิ่งแหน่พี่น้องเอ๋ย ครับ เข้ามาในนี่ก็ทรงเป็นสีมืดๆแหน่เนาะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวเราลองเข้าไปเบิ่งเนาะว่าอ่าสิมีเห็ด เหลืองๆให้เราเก็บบ่เนาะครับ มันแห้งคักคักครับพี่น้อง แห้งหลายครับ บ่รู้ว่าสิมีบ่เด้อนี่ ในที่สุดเราก็เจอแล้วครับทุกคน แต่มันแห้งมากครับ สงสารเห็ดแถบนี้ โอ้ยพี่น้องเอ๋ย หลายอยู่ครับ แต่มันแห้งแล้ว โอ้เสียดาย โอ้ยเบิ่งนี่ครับ ดอกนี่คันมันบ่ โอ้ยพี่น้องเอ๋ย คันบ่แห้งแล้วครับผม ใหญ่แห้ง มันยังบ่เฒ่าเด้ครับ ยังไม่แก่นะครับ แต่มัน ทุกดอกมันแห้งหมดเลย อืม คันบ่เก็บเอานี่คือ ไปเลยเนาะครับ เสียดายเนาะ ถ้ามาสองวันที่แล้วอ่ะ น่าจะพอดีครับผม โอ้ยพี่น้อง มันแห้งเบิด นะครับ แห้งเบิดเลย โอ้เสียดาย อีหลีแล้วผมร้อนคัก แต่ผมต้องใส่เสื้อแขนยาวนะครับ เพราะว่า ยุงหลายครับผม หลายอีหลี ผมเสียดาย เห็ดมันงาม ผมเสียดายเห็ดงามๆ แห้งเบิดเลย ฝนบ่ตกใส่เนาะครับ ดอกน้อยๆแน่ๆนี่แห้งตายเบิดเลยครับผม โอ้ยไผมาเก็บก่อนเนาะ ถ้าเรามาเก็บวันนั้นนะครับ พร้อมกันกับทริปที่แล้วนะครับ เราก็จะได้เห็ดแบบอย่างสวยงามนะ แต่เราก็ไม่ได้มาเอานะครับ บ่เป็นหยัง แห้งก็ถือว่าตากแห้งอัตโนมัติเนาะครับ ดูสิทุกคนเอ้ย เสียดาย ป๊าดพี่น้องเห็ดงามๆไหมครับ แห้งทิ่มเบิด โอ้ พุ่นน่ะ แห้งทิ่มเบิดเลยครับ คืออยากให้แท้ เสียดายเห็ดครับ มันแห้งเบิดเลย โอ้ยพี่น้องเหลืองเต็มเลยครับผมครับ นี่แหม อืมดอกยังงามเลยดอกนี่ ออกจะแห้งนะครับผม โอ้พี่จุ่มหนึ่ง นี่ครับ โอ้ยดอกยังงามเลยครับผม เฮาบ่มาเก็บเอามื้อนั้นเนาะ คันเฮามาเก็บเอามื้อนั้นคือสิ คือสิได้งามครับผม เสียดายอยู่ นี่ครับพี่น้อง อื้อหือ เห็ดเหลืองแห้ง หืม ครับพี่น้อง ขามันยังแน่นๆอยู่ครับผม ขามันยังซุ่มๆอยู่ อืม ขาไหมครับ ขางามแฮง ขายาว อยากเหลาพุ่นล่ะครับ โอ้ยยุงหลายครับ อีกหนึ่ง งามเลยครับ ยังเหงาใหม่เลยครับ นี่ โอ้พี่ดอกน้อยๆก็มีครับผม แม่นเบิด โอ้พี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งใบไม้ปิด นี่ครับ เห็นบ่ โอ้ย นี่ครับ โอ้ยไปเก็บเอาผู้จุ่มพุ่นก่อน มาเด้อมาเก็บ นี่ครับ นี่ ดอกหนึ่ง ดอกบักขาบักยาวเลย แห้งโอ้เสียดาย โอ้นี่ครับผมมา พี่ออกนี่ โอ้ยพี่พี่พี่ อืม พี่ครับ พี่ ปลาติโทโอ้กรอบแห้งขาขาดซ้ำ อืม เอาอยู่ เสียดายขา สาวเอาเด้อหม้องนี้ หลายแห้ง โอ้ผมได้ต้นดอกน้อยๆครับเขาแห้งเบิด นี่ขนาดดอกใหญ่ยังแห้ง ดอกน้อยบ่ยังแน่นอนครับ อืม ใช่ครับพี่ดอกหนึ่ง พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ดอกน้อยๆนะ เป็นเห็ดกรอบอัตโนมัติเลยครับ ไปทอดกรอบเนาะ ก็สิแซ่บ อืม ไม่มีไผมาเห็นเลยเนี่ย เสียดาย พุ่นพี่น้องอยู่ข้างในพี่มา มาเก็บ นั่นสิครับ โอ้ยขามันน่ะ นั่นนะ ยุงยุงยุง เหลือไว้แต่แขนแต่มือกะ กัดแต่ยุงก็ได้ ขี้มึนครับ โอ้ ผมเสียดายพุ่นนะครับ พี่ ผมพี่ออกพุ่นน่ะ โอ้ ถ้ามันไม่แห้งนะทุกคน ครั้งที่แล้วเนี่ย โอ้ย คือสิคักแน่เนาะ พุ่นน่ะ พี่ออก โอ้ พี่พี่น้องเอ๋ย ข้างๆผมพี่ พี่น้องเบิ่งหน่อยครับพุ่นน่ะ แห้งเบิดเลย คันบ่แห้งนี่มันสิปานใดล่ะนี่ โอ้ พี่ อย่ากินตาคนยุง พี่น้องมาเก็บเอายุมนี่ ยุมบักใหญ่ ยุมดอกใหญ่ครับ โอ้ย แห้ง อือหือ โอ้ย พุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ย ผมก็เสียดายเห็ดแห้งแท้ ดู ซ้ำตากแห้งไว้ครับผม เราบ่ต้องตากเลย เขาตากไว้ให้ เขาตากไว้ให้แล้ว บางทีก็มาเกิด จุ่มเดียวครับ หนึ่ง สี่ดอก งามหลาย อ่ะ มาจุ่มนี่ อืม พี่น้องขา ปลาไปดู โอ้ย พุ่นน่ะขา อืม ขาแม่ บ่ได้คุยเด้พี่น้อง มันหลายอีหลีครับ มีตั้งแต่ ดอกงามๆ พี่แต่ว่ามันแห้งครับผม พุ่นน่ะ อืม ผมได้ตนแต่ดอกน้อยๆแน่ๆมันน่ะ โอ้ย พุ่นพี่น้องเห็นบ่ครับ พี่พี่น้องเอ้ย เราเก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆแล้วกันเนาะ ว่ามันบ่มีพี่น้องของผม นี่ครับ ขนาดเก็บเห็ดแห้งใกล้จะเต็มกระตาแล้ว พี่ครับทุกคนครับ อื้อหือ อืม ขาแหม พู้นน่ะ พู้นน่ะ ขา ดอกงามแรง เอาเบิ่งกลุ่มนี้นะครับ อื้อหือ ป๊าดพี่น้องขา นี่ครับ พี่น้องเอ้ย นะครับ ขาแหม มันก็ยังชุ่มๆอยู่ครับ นี่พี่น้อง คันเราบ่เก็บออกนี่มันแห้งเบิดแล้วเดะ ขาครับผม เสียดายเนาะ คันเรามาพ้อตอนงามๆเนาะนี่เนาะ ก็ครั้งที่แล้วอะครับผม คือสิงามแรง อืม เห็นบ่ พี่ครับพี่น้อง พี่ครับ <laughs> พู้นน่ะ ขาเขา นี่ครับ พี่ ทางพี่ก็มี นี่ครับดอกหนึ่ง ปาดขา โอ้ ดอกข้างล่างนี่ก็มี พี่พี่ พู้นน่ะขาเขาอะ พี่ครับ เบิ่งขา พี่ ปาด ผมบ่อยากคิดตอนเขางามๆเนาะครับ อืม มีบ่เนี่ย หมดแล้ว แปลวตัวนั้น เริ่มจะครึ้มแล้วครับ นี่ปลาเห็ดผู้เดียว อืม ดอกน้อยแน่เลย นี่ มันกำลังใหญ่ โอ้ย พี่พี่น้องเอ๋ย เบิ่งพุ่นน่ะ มันใหญ่บ่ได้ล่ะครับ มันแห้ง อืม พุ่นน่ะขา เสียดายขา เอาก่อน อืม ขานี่แหม นี่ จัดจัดจัด ขามันยังซุ่มๆอยู่ครับ แต่ว่าดอกมันอาจจะแห้งๆนิดนึงนะครับผม ผมออกมาเก็บเห็ดนี่ผมก็คลายเครียดไปอีกแบบหนึ่งครับ บ่ได้เห็ดก็ถือว่าได้มาย่างได้มาชมธรรมชาติครับผม ผมก็ บางทีก็ เนาะ แต่ละมื้อแต่ละวัน มันก็ต้องพ้อผู้คนน่ะครับ เฮ็ดงานแฮ่ง แฮ่งพ้อคนหลาย ก็จำเป็นจะต้องหาวิธีบำบัดเนาะ เพื่อบ่ให้เครียดเนาะครับผม ก็แต่ละคนก็มีวิธีการบำบัดความเครียดบ่คือกันครับ ของผมนี่ต้องเข้าป่าหาเห็ดเท่านั้นนะครับ บ่มักอยู่นำคน <laughs> ครับ อาจจะมีเล่นกีฬาแหน่ครับผม อืม นี่ครับ อืม พี่น้อง เฮ้ ป๊าดขา ขายาวคัก มองนี่ ขาด ขาดเบิด ออกจากป่าก่อนครับพี่น้อง อยู่ในป่าก็บ่เห็นหุ่งแล้วนะครับผม เพราะว่าเริ่มจะค่ำแล้วครับ น่าจะประมาณสามทุ่มกว่าแล้วครับผม ตอนนี้ก็ได้ประมาณเท่านี้แล้วครับ แต่ผมคิดว่าคันมันบ่แห้งเนาะครับผม ผมคือสิได้เลย เอ่อ กะตาอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าหม้องนี้หลายอีหลีครับผม แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะครับ ก็แฮ่งสิแซ่บกว่าเก่าเนาะ เพราะว่ามันแห้ง อืม ก็ยังหอมคือเก่าครับผม เดี๋ยวจั่งใดก็ไปเฮ็ดแนวกินอยู่บ้านกันเลยครับผม เมนูสิเป็นอิหยังก็ติดตามกันเบิ่งเด้อครับเด้อ เมือบ้านกันครับ